ก็สวัสดีนะครับ วันนี้น้าโรจน์พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดเกษไชโย นะครับอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ก็จะพามาดูนะครับ ตรงนี้หน้าบริเวณวัด มาดูว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมานมัสการมากราบพระ ก็แวะดูได้นะครับ ก็จะมีของขายเยอะแยะหลากหลาย ขออนุญาตคุณพี่นะครับ พอดีกำลังทำ โฆษณานะครับ เพื่อพี่น้องที่ได้ดูแล้วอยากมาเที่ยววัดเกษไชโยนะครับ ก็จะได้แวะเวียนมาดูสินค้าที่ขายแถวนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ เยอะแยะนะครับ เป็นของฝากนะครับ เป็นของฝาก เนี่ยนะครับ
พวกพุทรานมสดชื่อน้ำตาลโตนดครับผม
เนี่ยนะครับ
เป็นดาวตาลเชื่อมสาเกเชื่อมมะกรูดตำลึงบอระเพ็ด
โอ้โห
แล้วก็จะมี ของฝากเป็นอื่น
ครับ
เป็น มะขามแช่อิ่มหรือของแช่อิ่มครับ
อืมครับ
พื้นบ้านครับ
เนี่ยนะครับนี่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 นะครับ อันนี้ตาโอ้เยอะแยะเยอะจริง ๆ นะครับ เยอะจริงๆนี่ครับ สับปะรดนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็ ใครที่ได้รับชม ได้ดูนะครับ แวะมากราบพระที่วัดเกศไชโยนะครับ ก็ บริเวณหน้าวัดเนี่ยเราจะมีร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ เวลามาเที่ยว เวลามาไหว้พระก็อย่าลืมแวะเวียนมาอุดหนุนกันนะครับ ไทยเที่ยวไทยไทยช่วยไทยนะครับ เศรษฐกิจก็จะอยู่ในบ้านเรานะครับ อันนี้ร้านนะครับ ร้านคุณต้นคุณหนึ่ง สมุนไพรแปรรูปนะครับ ของฝากจากวัดไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เหมือนที่ได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับ ที่ให้ข้อมูลขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับ ว่าในตลาดเรามีอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นของฝากนะครับ นี่ เยอะแยะเลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมโบราณนะครับ อันนี้เป็นขนมโบราณ อย่าลืมนะครับ อยู่หน้าวัดเกศไชโยนะครับ อยู่หน้าวัดไชโย ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาไหว้พระแถวอำเภอไชโยอ่างทองนะครับ ก็ แวะเวียนกันมาได้นะครับ แวะเวียนกันมา ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน อุดหนุนนะครับ อุดหนุน เป็น ชาวบ้านนะครับ ที่ทำมาค้าขายอยู่บริเวณหน้าวัด อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับ มีหลากหลาย
ทำกระเช้าของขวัญปีใหม่ได้นะจ๊ะ
นี่นะครับ
ใช้ประโยชน์ต่อได้จ้ะ
นะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากนะครับ แล้วอันนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ เป็น
ไม่ยอมรับไอ้หนิงจะเอาหรือเปล่าปลา
เป็นปลาสลิดนะครับ ดูไซส์ใหญ่มากนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ ร้านของคุณพี่พรทิพย์หวังเดชนะครับ เบอร์โทรนะครับ ก็จะอยู่ตามนี้นะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนนะครับ ถ้า FC ของนโรจน์พากินพาเที่ยว ได้รับชมเข้ามาชมมาดู สนใจก็โทรสั่งได้นะครับ โทรสั่งได้นะครับ ไม่ดูอีกทีนะครับ นี่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับเนี่ยตัวใหญ่ ๆ เลย นะครับ นี่ปลาสลิดนะครับ
ซอยจ้ะพี่ เอาได้ไหนล่ะ
นี่ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ได้รับชมได้ดูสนใจ
แห้ง
นี่ปลาช่อนแห้งแล้วนะครับนี่โอ้โหเนี่ย
5 ตัวโล
ครับ อยู่ที่หน้าวัดเกตชัยโยนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ พี่น้องท่านใดที่ FC ผมนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาไหว้พระ ก็ อย่าลืมแวะมาอุดหนุน พี่ๆน้องๆเราพ่อค้าแม่ขายที่ขายของอยู่หน้าวัดนะครับ ขอบคุณคุณพี่มากครับ นะครับ นี่ นะครับ
ไม่ได้เลย ครับ ผมรับเขามาอะไร
นี่กล้วยกล้วยก็ยังมีนะครับเห็นไหมนี่ ไม่แพงนะครับ นั่นก็จะเป็นไข่เป็ดนะครับ นะครับนี่
ให้ลูกสาวจัดให้นะ
อันนี้เป็นไข่เป็ดนะครับ
แบบแม่
ก็ให้ดูนะครับ
เนื้อนั่นแหละ แล้วที่หมายเวลาซื้อไว้ก็ไม่ทำมาเนี่ย
นะครับ นะครับ ก็ให้ พี่ๆน้องๆได้ดู อย่าลืมนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมา ก็แวะเวียนกันมานะครับ ใครที่มาไหว้พระที่วัดเกตชัยโยนะครับ ก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาแล้วก็มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายของเราแถวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สนใจตรงไหนจะมีเบอร์โทรนะครับ ก็โทรติดต่อได้นะครับ โทรติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ได้รับชมแล้วก็รับดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้กวนนะครับ กล้วยกวนบ๊วยหวานพุทราจีนนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ มาไหว้พระแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนพ่อค้าแม่ขาย แถวนี้ด้วยนะครับ ที่วัดเกตชัยโยขอบคุณครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ไปเที่ยวที่ไหนอีก เดี๋ยวติดตามกันนะครับ น้าโรจน์พากินพาเที่ยว วันนี้ อยู่ที่วัดเกษไชโย อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ คราวหน้า คลิปหน้านะครับ พบกันใหม่ว่าน้าโรจน์จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ พาไปกินที่ไหนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังและก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ จะได้รู้ว่าน้าโรจน์จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ จากวัดเกษไชโย อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม